ถ้าพูดถึงโลมานะคะหลายๆคนเนี่ยคงจะคิดภาพของโลมาที่เป็นสีเทาหรือว่าสีเทาเข้มใช่ไหมคะแต่ว่าที่ประเทศจีนค่ะมีคนเผยแพร่ภาพนะคะเป็นโลมาสีชมพู เห็นไหมคุณเทคเข้ากับวันอังคารเลยเข้ากับเสื้อดิฉันด้วยนะคะซึ่งเป็นพันธุ์ที่ต้องบอกว่าหายากมากๆนะคะแต่ว่าที่จีนเนี่ยเขาก็กำลังทำการอนุรักษ์กันอยู่นะคะไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปค่ะโดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นเจ้าโลมาสีชมพูเนี่ยแหละค่ะกำลังเล่นน้ำอยู่เลยนะคะที่อ่าวซานหนิงเมืองชินโจวประเทศจีนค่ะถือว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์นะคะถูกบรรจุอยู่ในบัญชีแดง
ครับ อา
IUCN ของสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติในปี 2008 นะคะเรียกอีกอย่างก็ได้นะคะว่าโลมาหลังโหนกหรือว่าโลมาขาวเทาก็ได้สำหรับอ่าวชานเหนียงในเมืองชินโจวเนี่ยตั้งอยู่บริเวณริมอ่าวเป่ยปู้ในทะเลจีนใต้นะคะก็เป็นบ้านเกิดของโลมาสีชมพูเนี่ยแหละค่ะที่ไทยเราเนี่ยก็พบเห็นได้เหมือนกันที่นครศรีธรรมราชนะคะอ่าวขนอมนั่นเองค่ะ
ครับ ทั่วโลกก็มีประมาณ 6,000 ตัวนะฮะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ